สวัสดีครับ ผมครู Janenarong Aramrattanachai นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการให้เหตุผลนะครับในข้อสอบ O-NET กัน ครับ ซึ่งข้อแรกนะครับก็จะเขียนเป็นของปี ห้าหนึ่ง ครับเห็นว่าจากโจทย์เนี่ยเขาจะให้รูปมานะครับ เป็นรูปที่หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีรูปสุดท้าย โจทย์เขาบอกว่า ให้ใช้การให้ผลแบบอุปนัยนะครับ แล้วถามว่า สอง เอ ลบ b บวก c เนี่ยมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ ซึ่งการให้เหตุผลแบบอุปนัยเนี่ยคือการให้ผลแบบ จาก การทดลองซ้ำๆนะครับ จนไปถึงข้อสรุป หรือจากการสังเกตไปถึงข้อสรุปนะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะเห็นว่าถ้าเราสังเกตดูนะ ตัวแรกเนี่ยเป็นเลขหนึ่ง อันนี้เป็นเลขสอง เป็นเลขสาม ถ้าเราดูตรงนี้แล้ว นี่คือรูปที่หนึ่ง อันนี้เป็นเลขหนึ่งนี่รูปที่สองเป็นเลขสอง รูปที่สามเป็นเลขสาม แสดงว่าตัวเนี้ยนี่คือรูปที่ A ครับ อ่า คราวนี้ A เนี่ยมันคือเท่าไหร่เรายังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเรามาดูเลขข้างบน อันนี้เป็นเลขเจ็ด นะครับ เลขเจ็ดตัวนี้กลายเป็นเลขสิบสี่ อันนี้กลายเป็นเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นเจ็ดสิบเจ็ด จะเห็นว่ามันเป็นพหุคูณของเจ็ดหมดเลย ครับ ซึ่งเจ็ดตัวแรกเนี่ยมันคือเจ็ดคูณหนึ่ง นะครับ ซึ่งหนึ่ง ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ผิด ตัวนี้กับตัวนี้ตรงกันนะ ตัวมาสิบสี่ก็คือเจ็ดคูณสอง นะครับ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้คูณกันนะครับ ฮะ สิบสี่คูณสอง ต่อมา อันนี้คือเจ็ดคูณสามนะครับ เจ็ดคูณสาม ฮะ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด จะเห็นว่าหนึ่งเนี่ยคูณเจ็ดได้ข้างบน สองคูณเจ็ดได้ข้างตัวนี้ สามคูณเจ็ดได้ตัวนี้ เพราะตัวนี้ A คูณเจ็ดได้เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเจ็ดสิบเจ็ดมาจาก เจ็ดสิบเจ็ดมาจากเจ็ดคูณหนึ่งอ่าคูณสิบเอ็ด แสดงว่า A เนี่ยต้องเป็นสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด A คูณเจ็ดได้สิบได้เจ็ดสิบเจ็ดแสดงว่า A คือสิบเอ็ด โอเค คราวนี้ถ้าเรามาดูตัวอื่นบ้างนะครับ ตัวข้างล่างแบบเนี้ย จะเห็นว่า อันนี้เป็นเลขสอง เลขสี่ สองคือ สองคูณหนึ่ง สี่ก็คือสองคูณสอง หกก็คือสองคูณสาม ครับอ่ะแสดงว่าไอ้ก้อนเนี้ยหนึ่งคูณสอง ตัวนี้คูณสองได้สี่ ตัวนี้คูณสองได้หก ตัวนี้คูณสองได้ตัวถัดมา ซึ่งอันนี้คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสองได้ยี่สิบสองครับ ตัวนี้เป็นยี่สิบสอง นะครับ อ่ะเสร็จแล้วถ้าเราดูตัวถัดมานะครับ อ่า เลขสี่เนี่ย อันนี้เลขสี่ เลขสี่เกิดจาก ก้อนนี้ใช่ไหมคูณสอง เนี่ยสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด หกคูณสองเป็นสิบสองเพราะฉะนั้น ตัวนี้คูณสองก็ได้ตัวถัดไปนะครับยี่สิบสองคูณสองได้ สี่สิบสี่ครับ ได้ละ A B C นะครับ A ก็คือสิบเอ็ด B คือยี่สิบสอง C คือสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ที่เขาถามว่า สอง เอ ลบ B บวก C เท่ากับเท่าไหร่นะครับ A ก็คือสิบเอ็ด B คือยี่สิบสอง C คือสี่สิบสี่ นะครับสองตัวแรกเนี่ย หักล้างกันนะครับเหลือตัว ข้างหลังครับก็คือสี่สิบสี่ โอเคนะครับตอบแล้ว ข้อถัดมานะครับข้อสองโจทย์เขาให้อ่าเขาบอกว่าจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ นะครับแล้วก็มี หนึ่ง สอง สามพวกนี้แสดงว่าจะเป็นพวกเหตุผลนะครับ เหตุข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าคนตีกอล์ฟเก่งทุกคนเป็นคนสายตาไม่อ่าสายตาดี เหตุข้อสองคือคนตีกอล์ฟ ได้ไม่ได้ไกลกว่าสามร้อยหลานะครับบางคนเป็นคนสายตาดี เหตุข้อสามธงชัยตีกอล์ฟเก่งแต่ตีไม่ไกลกว่าสามร้อยหลานะครับ จากแผนภาพเนี่ยเขาบอกว่าในข้อใดต่อไปนี้เป็นแผนภาพที่สอดคล้องกับข้อความทั้งสาม เมื่อ จุดแทนธงชัย นะครับแล้วแต่ละรูปเนี่ยก็จะมีจุดพวกนี้มา ถ้างั้นเราลองวาดแผนภาพของแต่ละรูปกัน แต่ละเหตุแต่ละข้อกัน นะครับอันนี้เหตุข้อหนึ่ง สอง สาม <coughs> พอเราวาดแผนภาพแล้ว อ่านี่นะ สมมติเหตุข้อหนึ่ง เขาวาดวงกลมไปก่อน โจทย์เขาบอกว่าคนตีกอล์ฟเก่งทุกคนเป็นคนสายตาดี นะครับคนตีกอล์ฟเก่งทุกคนเป็นคนสายตาดีแสดงว่าคนตีกอล์ฟเก่งทุกคนต้องอยู่ในสายตาดี ถ้างั้นเราก็เลยให้วงกลมเนี้ยวงกลมสีดำนี้คือวงกลมที่ สายตาดี นะครับวงกลมนี้คือวงกลมที่สายตาดีคราวนี้คนตีกอล์ฟเก่งทุกคนก็ต้องเป็นวงกลมที่อยู่ในนี้ นะครับ ก็จะเป็นวงกลมอีกตัวหนึ่ง ซึ่งวงกลมนี้คือคนตีกอล์ฟเก่ง ได้ละข้อหนึ่งคนตีกอล์ฟเก่งทุกคนเป็นคนสายตาดีคือตัวนี้เนี่ยคนตีกอล์ฟเก่งทุกคน อยู่ในสายตาดี เหตุข้อสองเขาบอกว่าคนตีกอล์ฟได้ไกลกว่าสามร้อยหลา นะครับ ได้ไกลกว่าสามร้อยหลา บางคนสายตาดีนะครับ แต่ว่าคนตีกอล์ฟได้ไกลกว่าสามร้อยหลาก็ต้องเป็นอีกวงหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าบางคนสายตาดี ไอ้ที่บอกว่ามีคำว่าบางคนเนี่ยแสดงว่าซ้ำกันบางส่วนนะครับ ก็จะมีพวกซ้ำกันบางส่วนแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เขาบอกว่าตีกอล์ฟได้ไกลกว่าสามร้อยหลา เรายังไม่รู้ว่าไอ้ไกลกว่าสามร้อยหลาเนี่ยเก่งหรือไม่เก่ง ถ้างั้นเราก็เลยเขียนครอบคลุมไว้ก่อนนะครับ เขียนไปกลางๆไว้ก่อน ขอใช้เป็นสีอื่นดีกว่า อ่ะ สี สีอะไร สีส้มนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ไกลกว่าสามร้อยหลา ตีกอล์ฟไกลก็แล้วกัน ตีไกล คราวนี้เขาบอกข้อเหตุข้อสามนะครับ เขาบอกว่าธงชัยตีกอล์ฟเก่ง แต่ตีไม่ไกลกว่าสามร้อยหลา ตีกอล์ฟเก่ง ก็คือในวงกลมเนี้ยตีกอล์ฟเก่ง แต่ไม่ไกลกว่าสามร้อยหลา วงกลมนี้คือตีไกลกว่าสามร้อยหลา แสดงว่าธงชัยต้องไม่ได้อยู่ในวงนี้ ธงชัยต้องอยู่แถวนี้ เนี่ย แถวนี้ จิ้มไปก่อน ธงชัย ธงชัยสมมติขอเขียนเป็นจุดสีแดงนะครับ อันนี้คือธงชัย โอเค ได้แบบนี้มาปุ๊บ ดูโจทย์ครับ ดูรูปครับ ว่าตรงกับข้อไหนนะครับ จะเห็นว่า อ่า ตรงกับช้อยข้อสี่นะครับ นะ ช้อยข้อสี่ก็จะมีจุดวงๆพวกนี้ตรงกัน ที่เหลือเขียนไม่ตรงกัน อันนี้จุดมันต้องอยู่ข้างนอกนะครับ ข้อหนึ่งไม่ใช่ จุดต้องอยู่ตรงนี้ อันนี้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อสี่อ่า ต่อมานะครับ ข้อสาม พิจารณาผลต่างระหว่างพจน์ของลำดับ แล้วก็มีเลข สอง ห้า สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบหก ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการให้ผลแบบอุปนัยนะครับ เหมือนเดิมถ้าเป็นการให้ผลแบบอุปนัยเนี่ย เราต้องสังเกตแล้วว่าลำดับแต่ละตัวเนี่ยเรียงยังไงนะครับ ซึ่งจะเป็นการให้ผลแบบอุปนัยแบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูพวกแพทเทิร์นมันก็ได้นะครับ ถ้าดูรูปแบบมัน อันนี้เขาหาแค่พจน์ที่สิบใช่ไหม หาไม่เยอะอย่างเงี้ย เราก็ไล่ไล่นิดเดียวครับ แต่ถ้าหาเยอะคงต้องดูเป็นแพทเทิร์นละ อันนี้หาแค่พจน์ที่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้มาห้าพจน์ละ เขียนเพิ่มอีกนิดเดียวเอง อ่ะ ตัวแรกนะครับ เขาให้เป็นสอง ห้า สิบ สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบหก ให้แบบพวกนี้มานะครับ พอให้พวกนี้มา ถามว่า สองไปห้าเนี่ยมันเพิ่มยังไงนะครับ จะเห็นว่า สองไปห้าเนี่ยมันก็เพิ่ม สาม บวก สาม ห้าไปสิบก็บวก ห้า สิบไปสิบเจ็ดก็บวกเจ็ด นะครับสิบเจ็ดไปยี่สิบหกบวกเท่าไหร่เนี่ยบวกเก้า นะครับ ถ้าเราดูแนวโน้มแล้ว สาม ห้า เจ็ด เก้าตัวถัดไปต้องบวกเท่าไหร่ อ่าตัวต่อไปก็ต้องบวกสิบเอ็ดใช่ไหมเลขคี่นี่สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้าไปเรื่อยๆ ดังนั้นตัวต่อไปก็ต้องบวก สิบเอ็ด นะครับซึ่งบวกสิบเอ็ดปุ๊บมันจะได้เป็น ยี่สิบหกบวกสิบเอ็ดนะครับยี่สิบหกบวกสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดครับ อ่ะตัวต่อไปก็ต้องบวก สิบสาม ก็จะกลายเป็นห้าสิบ นี่ไงถ้าดูอุปนัยปุ๊บก็ค่อยๆบวกเพิ่มแบบนี้ ซึ่งเราต้องการพจน์ที่สิบกี่ตัวแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอีกสามพจน์เองอ่ะแปด บวกสิบห้า เก้า แล้วก็สิบ นะครับ ห้าสิบบวกสิบห้าได้เป็นหกสิบห้า หกสิบห้าบวกสิบเจ็ดได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบสอง แปดสิบสองบวกสิบเก้าได้เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเนี่ยได้ละ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอบแล้วครับ ต่อมาข้อสี่นะครับ ข้อนี้เขากำหนดเหตุให้ดังนี้นะครับแล้วก็มีกอไก่ขอไข่มาเหตุสองข้อนั่นเอง กอไก่เขาบอกว่าทุกจังหวัดที่อยู่ใน ทุกจังหวัดที่อยู่ไกลกรุงเทพ นะครับเป็นจังหวัดที่อากาศดี นะครับจังหวัดทุกจังหวัดที่อยู่ในกรุงเทพนะ เป็นอากาศที่อยู่ไกลจากกรุงเทพเป็น อ่าอะไรเนี่ยอากาศดี ดังนั้นไกลจากกรุงเทพต้องอยู่ในอากาศดีนะครับ อ่าสมมุติว่าอันเนี้ยอากาศดีอากาศดีสีฟ้า อันนี้คืออากาศดี นะครับเสร็จแล้วจังหวัดที่ไกลจากกรุงเทพ ก็อันนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ไกลกรุงเทพ ไกลกทมอ่ะ นะครับโอเคเนี่ยได้แล้วข้อความที่บอกว่าจังหวัดที่ไกลกว่ากรุงเทพทุกทั้งทั้งหมดเนี้ยต้องอยู่ในอากาศดี ครับขอไข่เขาบอกว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่อากาศไม่ดี แสดงว่าเชียงใหม่อันนี้คือวงกลมอากาศดี เชียงใหม่อากาศไม่ดีแสดงว่าเชียงใหม่ต้องไม่ได้อยู่ในวงกลมสีฟ้านี้ ครับเชียงใหม่ต้องอยู่ข้างนอก อ่าสมมุติว่าเชียงใหม่คือ อันนี้ก็แล้วกันสีเขียวอันนี้เชียงใหม่ อ่ะคร่าวๆได้แบบนี้มา โจทย์บอกว่าอะไรต่อครับ ข้อสรุปในข้อใดสมเหตุสมผลนะครับสมเหตุสมผลอ่ะมาดูข้อกอไก่ เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ จากแผนภาพเนี่ยได้แบบนี้มาเชียงใหม่ อันนี้คือไกลกรุงเทพแต่ว่านอกนั้น ข้างนอกนี้คืออะไรก็คือไม่ไกลจากกรุงเทพไงเนี่ยเชียงใหม่อยู่แสดงว่าเชียงใหม่ไม่ไกลจากกรุงเทพอันนี้ถูกต้องครับ ตอบเลย ส่วนข้ออื่นผิดยังไงอ่า อ่าเพราะมันน่าจะถูกข้อเดียวนะนราธิวาสเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ โจทย์เขาไม่ได้บอกเลยเองใช่ไหมนราธิวาสเนี่ยโจทย์ไม่ได้บอกไม่ได้พูดถึงเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่พูดถึงเนี่ย นราธิวาสอาจอยู่ข้างนอกนี้ก็ได้ อาจอยู่ตำแหน่งนี้ก็ได้ อาจอยู่ตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับซึ่งถ้าอยู่ตำแหน่งนี้มันมีได้สามแบบไงถ้าอยู่ตำแหน่งนี้แสดงว่าไกลสองข้อนี้ผิด นะครับถ้าอยู่ตำแหน่งนี้แสดงว่า ใกล้ อ่าแสดงว่าไม่ไกลอันนี้คือไม่ไกล นะครับแต่ข้อความที่เขาให้มาถ้าสมเหตุสมผลเนี่ยต้องสมเหตุสมผลทุกกรณีครับ อันนี้ถ้าเราให้นารา นราธิวาสอยู่ตำแหน่งนี้ มันไม่สมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ช้อยข้อสามเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่อยู่ไกลจากกรุงเทพมหานคร อยู่ไกล อ้าวแสดงว่าเชียงใหม่ต้องอยู่ข้างในใช่ไหม แล้วในรูปเนี่ยเชียงใหม่มาอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ แต่ว่าข้อนี้ผิดครับข้อนี้ก็ผิด นราธิวาสเป็นจังหวัดที่ อยู่ไกลจากกรุงเทพ <coughs> เหมือนเดิมนราธิวาสโจทย์เขาไม่ได้พูดถึงเลย นะครับ แสดงว่าอยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้แสดงว่านราธิวาสเนี่ยอยู่ข้างนอกก็ได้ถ้าอยู่ข้างนอกคือใกล้แต่ข้อนี้ก็ผิดนี่ไกล นะโอเคเพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่งเพียงข้อเดียว ข้อต่อมานะครับข้อห้า ในข้อนี้โจทย์เขาบอกว่า พิจารณาให้เหตุผลต่อไปนี้ การให้เหตุผลต่อไปนี้ แล้วมีเหตุข้อหนึ่งเหตุข้อสองเหตุข้อหนึ่งคือ A เหตุข้อสองคือเห็ดเป็นพืชมีดอกผลคือเห็ดเป็นพืชชั้นสูง นะครับจากข้อสรุปข้างต้นเนี่ย สมเหตุสมผลถ้า A แทนข้อความใด นะครับถ้า A แทนข้อความใดใช่ไหม ถ้างั้นเราทำอะไรได้เนี่ย มันมีเหตุมาข้อหนึ่งคือข้อสองเห็ดเป็นพืชมีดอกแสดงว่าเห็ดต้องอยู่ในพืชมีดอกนะครับ อ่าก็เป็นวงกลมเห็ด อ่าเห็ดต้องอยู่ในพืชมีดอกอ่ะแสดงว่าอ่ะเห็ดอยู่ข้างในอันนี้เห็ด เห็ดเป็นพืชชั้นสูงเห็ดเห็ดเห็ดอ่าโอเค เห็ดเป็นพืชมีดอกเห็ดเขาต้องอยู่ในพืชมีดอก โอเค <coughs> เราได้ตัวนี้มานะครับ เสร็จแล้ว วาดได้แค่นี้เองนี่ใช่ไหมเหตุข้อนี้มา แค่อันเดียว ผลเขาบอกว่า เห็ดเป็นพืชชั้นสูง แต่คราวนี้ไอเห็ดเป็นพืชชั้นสูงเนี่ยมันอยู่ยังไง นะครับดูแบบนี้ก็ได้ เห็ดเป็นพืชชั้นสูง ถ้าเป็นผลใช่ไหม แต่เขาต้องการ สมเหตุสมผล แสดงว่าพืชชั้นสูงก็ต้องคุมอย่างนี้ คุมอย่างนี้ คุมอย่างนี้อ่าคุมได้ทั้งสามแบบ นะครับเรามาดูช้อยครับ พืชชั้นสูงทุกชนิดมีดอก พืชชั้น พืชชั้นสูงทุกชนิดมีดอก แบบนี้ได้ไหม นี่ไง วงกลมนี้คือพืชชั้นสูงทุกชนิดมีดอก แล้วเห็ดมันมันเป็นไง เห็ดเป็นพืชชั้นสูงป่ะไม่เป็นใช่ไหมครับแสดงว่าข้อนี้ไม่ถูก ข้อสองนะครับก็คือ A เนี่ยแทนถ้าเป็นเหตุข้อสองนะ อ่าเอาใหม่ถ้าช้อยข้อสองอ่ะเป็นเหตุเหตุหนึ่ง พืชชั้นสูงบางชนิดมีดอกอ่าถ้าพืชชั้นสูงบางชนิดมีดอก แบบนี้ก็ได้นี่ พืชชั้นสูงบางชนิดมีดอก แล้วไอเห็ดเนี่ยมันอยู่ข้างในนี้ไหม ก็ไม่อยู่นะครับแต่เหตุเขาบอกว่ามันต้องอยู่ใช่ปะแต่ว่าข้อสองไม่ถูก พืชมีดอก ทุกชนิดเป็นพืชชั้นสูง ครับพืชมีดอกทุกชนิดเป็นพืชชั้นสูง พืชมีดอกทุกชนิดเป็นพืชชั้นสูงพืชชั้นสูงก็ต้อง คุมแบบนี้สิ เนี่ยพืชมีดอกทุกชนิดอยู่ในชั้นสูงแล้ว แล้วไอเห็ดเนี่ย มันอยู่ในชั้นสูงด้วยไหม เนี่ยอยู่ครับรูปนี้อยู่แสดงว่าข้อนี้ถูกต้อง นี่ออ่างเกินนะ อันนี้ถูกต้องครับ แล้วข้อสี่ล่ะถูกหรือผิดยังไง พืชมีดอกบางชนิดเป็นพืชชั้นสูงพืชมีดอกบางชนิด อ้าว นี่ไงพืชมีดอกบางชนิดอยู่ในชั้นสูง นะครับก็ เห็ดไม่เห็ดไม่ได้อยู่นี่ใช่ปะแต่ว่าข้อนี้ไม่ถูก นะเพราะผลเขาบอกต้องการให้เห็ดอยู่ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อห้าตอบช้อยข้อสามเพียงข้อเดียวนะครับ ต่อมาครับข้อหก ข้อหกเนี่ยเขาให้พิจารณาการอ้างเหตุผลต่อไปนี้นะครับแล้วก็มีข้อกอไก่ขอไข่มากอไก่ก็จะเป็นการอ้างเหตุผล ขอไข่ก็จะเป็นการอ้างเหตุผลมีเหตุผลปุ๊บในข้อนั้นเลย กอไก่มีเหตุสองข้อผลหนึ่งข้อนะครับขอไข่มีเหตุสองข้อผลหนึ่งข้อเหมือนกัน เหตุสองข้อกอไก่นะ ถ้าผลถ้าฝนตกแล้วเดชาไปโรงเรียน นะครับคือถ้าโจทย์เขาไม่ได้บอกเกี่ยวกับพวก for all for some เนี่ย นะครับถ้าเป็นพวก for all for some อ่าแบบพวกนี้มี ทุกชนิดบางชนิดพวกนี้เราจะวาดเป็นแผนภาพ นะครับแต่ถ้า ไม่ใช่พวก for all for some นะครับเป็นพวก ถ้าแผนภาพพวกนี้ นะครับเราก็จะเขียนเป็นแนวตรรกศาสตร์ อ่า เขาบอกว่าถ้าฝนไม่ตกสมมติเราให้ P นะครับให้ P แทนฝนตก โอเคนะถ้า P แทนฝนตก ให้ประพจน์ที่ P แทนฝนตก แต่นี้เขาบอกถ้าฝนไม่ตกก็คือ not P นะครับ นิเสธ P เดชาไปโรงเรียนนะครับสมมติเราให้ Q แทน เดชาไปโรงเรียน อ่าเพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยถ้าแล้วก็จะเป็น กรณีนั่นเอง คราวนี้เหตุข้อสองเขาบอกฝนตก ฝนตกก็คือ P แสดงเหตุข้อสองคือ P นะครับ เดชาไม่ไปโรงเรียนผลครับเดชาไม่ไปโรงเรียนก็คือ not Q นะครับนิเสธ Q อ่ะ เนี่ยได้ละเหตุข้อหนึ่ง สอง สามพวกนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราจะอ้างเหตุผลแบบนี้เราก็จะมีวิธีทำ แบบแรกเลยก็คือเอาไปสร้างตารางแล้วดูว่าจริงทุกกรณีไหม นะครับแบบที่สองก็คือ การเอาเหตุแต่ละตัวเนี่ยเชื่อมกันด้วยและเหตุผลเชื่อมกันด้วยท่าแล้วนะครับ แบบต่อมาก็ใช้การอ้างเหตุผลกฎการอ้างเหตุผลในการจัดรูปทำ นะครับซึ่งในที่นี้เราบอกว่าขอเขียนแบบนี้ก็แล้วกัน เวลาอ้างเหตุผลเนี่ยเราจะให้ยึดว่าเหตุแต่ละข้อเป็นจริงผลเป็นเท็จ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราให้เหตุแต่ละข้อเป็นจริงแสดงว่าตัวเนี้ย เป็นจริงตัวนี้เป็นจริงผลเป็นเท็จ โอเคนะครับพอให้เป็นจริงปุ๊บ จริงอันนี้มี p ตัวเดียวแสดงว่า p เป็นจริงนะครับ แสดงว่าเราได้ข้อสรุปตรงนี้มาว่า p เป็นจริง ข้อสรุปในกรณีที่เราสมมุตินะ แล้ว เดชาไม่ไปโรงเรียนเนี่ยนิเสธ Q เป็น F แสดงว่า Q เฉยๆก็ต้องเป็นจริงนะครับ Q เป็นจริง โอเคเสร็จแล้วเรามาดู ข้อหนึ่งครับ เราบอกว่านิเสธ P ใช่ไหมเนี่ยนิเสธ P P เป็นจริงนิเสธ P ก็ต้องเป็นเท็จ นะครับอันนี้เป็นเท็จ ถ้าอ่าเท็จชี้ไปที่ Q Q คือจริง หน้าเท็จหลังจริงได้เป็น อะไรนะครับ เชื่อมด้วยท่าแล้วเนี่ย เชื่อมด้วยท่าแล้วมีจริงกรณีมีเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จ นะนี่เชื่อมด้วยท่าแล้วหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จ นะครับ นอกนั้นเป็นจริงหมดเลยอันนี้หน้าจริงหน้าเท็จก็เลยเป็นจริงนะครับ ซึ่งตรงกันนะครับตรงกันแสดงว่า เนี่ยตรงกัน แสดงว่าไม่ขัดแย้ง นะครับไม่มีอะไรขัดแย้งเลยนี่ ไม่ขัดแย้งก็คือไม่สมเหตุสมผลครับ แสดงว่าข้อหนึ่งเนี่ยไม่สมเหตุสมผล คราวนี้เรามาดู ขอไข่บ้างนะครับขอไข่นะ ถ้าเราเขียนแบบเมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าเราให้เหตุแต่ละข้อเป็นจริง ผลเป็นเท็จ โอเคนะจริงๆแล้วไอ้ที่การเขียนแบบเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าการจับเท็จแบบย่อ อ่า อ่า ให้เหตุแต่ละข้อเป็นจริงผลเป็นเท็จนะครับเหมือนเดิม อันนี้เอาเป็น สีฟ้า รัตนาขยันเรียนถ้างั้นเราให้ P แทนรัตนาขยันขยันขยันเรียนนะครับ รัตนาสอบชิงทุนรัฐบาลได้นะครับสมมติให้เป็น Q แสดงว่า Q ก็คือแทน รัตนาสอบชิงทุนรัฐบาลได้นะครับ ข้อสองเหตุข้อสองรัตนาไม่ขยันเรียน รัตนาไม่ขยันเรียนแสดงว่ามันคือ นิเสธ P ครับ ผลก็คือรัตนารัตนาสอบชิงทุนได้ก็คือ Q เหมือนเดิม อ่ะได้เป็นตัวนี้ นะครับ ตัวเหตุข้อหนึ่งคือหรือ ก็ใช้ตัวเชื่อมเป็นตัวนี้หรือ อ่ะคราวนี้เราก็ดูใช่ไหม F ตรงกับ Q แสดงว่า Q เป็น F Q เป็นเท็จครับ จริงตรงกับนิเสธ P นิเสธ P คือจริงนะครับแสดงว่า P คือ เท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จเอามาใส่ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ แล้วมันเชื่อมกันด้วยหรือ เท็จหรือเท็จนะครับอ่าซึ่งการเชื่อมกันด้วยหรือเนี่ย เชื่อมกันด้วยหรือมีเท็จกรณีเดียว นะครับก็คือเท็จทั้งคู่ เท็จหรือเท็จได้เท็จเพราะฉะนั้นอันนี้เท็จหรือเท็จก็เลยได้เป็นเท็จ อ่าข้อนี้ได้เป็นเท็จ ครับแต่ว่าไอ้ก้อนเนี้ยเป็นเท็จแต่ตัวนี้เป็นจริงแสดงว่า ขัดแย้ง เนี่ยขัดแย้งกัน นะครับถ้าขัดแย้งเราจะบอกว่าสมเหตุสมผล โอเคนะครับเพราะว่ากรณีที่เราสมมุติมาแบบนี้คือเราให้เหตุทุกข้อเป็นจริงผลเป็นเท็จเนี่ย นะครับแล้ว เราจะโยงเหตุไปผลเนี่ยโยงในการใช้คำว่าถ้าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราให้เหตุเป็นจริงผลเป็นเท็จโยงด้วยถ้าแล้ว หน้าจริงหลังเท็จมีเท็จกรณีเดียวก็คือหน้าอ่ะเขียนเกินนะ หน้าจริงหลังเท็จนะครับมีกรณีเดียวก็คือ แบบนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้วเนี่ยก็จะเป็นเท็จ นะครับเชื่อมเชื่อมด้วยถ้าแล้วมีเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จเพราะฉะนั้นเราสมมุติว่าให้เหตุทุกข้อเป็นจริงผลเป็นเท็จแล้วมันขัดแย้งแสดงว่าขัดแย้งปุ๊บเหตุการณ์ที่เราสมมุติว่ามันเป็นเท็จเนี่ยมันไม่เกิดไง นะครับแต่ถ้าไม่ขัดแย้ง อ่าไม่ขัดแย้งนะครับ แสดงว่ามันสามารถเป็นเหตุการณ์ที่เราสมมติได้ ก็คือสมมติว่าให้มันเป็นจริงกับเท็จไง นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าไม่ขัดแย้งก็คือมันสามารถเป็นกรณีนี้ได้ ซึ่งกรณีนี้คืออะไรกรณีกรณีนี้ก็คือเป็นเท็จไง นะครับซึ่งเป็นเท็จแสดงว่าไม่สมเหตุสมผล นะไม่ขัดแย้งคือไม่สมเหตุสมผล โอเคนะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเราเขียนแบบที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะครับสมมติยกตัวอย่างกอไก่ เมื่อกี้ตอบแล้วนะ กอไก่เป็น ไม่สมเหตุสมผลขอไข่เป็นสมเหตุสมผลก็ตรงกับตัวนี้นะ ตอบช้อยข้อสาม ถ้ายกตัวอย่างที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะครับก็คือกอไก่เนี่ย เราจะเห็นว่าเอาเหตุแต่ละข้อเชื่อมกันด้วยและใช่ป่ะเราก็จะมาเชื่อมกันแบบนี้ เป็นนิเสธ P ชี้ไปที่ Q นะครับ เชื่อมกันด้วยและ แล้วมีอีกตัวหนึ่งเหตุข้อสองคือ P เหตุกับผลเชื่อมกันด้วยท่าแล้ว อ่ะนะครับแบบนี้เสร็จแล้วเราบอกว่าอ่าเราให้ข้อความพวกนี้ ให้มันเป็นเท็จ นะครับสมมุติให้มันเป็นเท็จก่อน แล้วเราก็โยงมาใช่ไหมให้เหตุทุกข้อเป็นจริง นะครับผลเป็นเท็จ ดูตามระดับมันด้วยนะครับเนี่ย เขียนโยงมาให้ตรงกัน นะครับเท็จเจอกับนิเสธเพราะฉะนั้น Q ก็เลยเป็นจริง นะครับจะเห็นว่าเราเขียนโยงมาเจอเจอกับ Q แสดงว่า Q เป็นจริง อันนี้ Q ก็เลยเป็นจริงนะครับ เสร็จแล้วถ้าเรามาดูฝั่งซ้าย เชื่อมกันด้วยและก็แบ่งเป็นสองฝั่ง คือจริงทั้งคู่ นะครับจริงทั้งคู่ นะครับเขียนเขียนมาเนี่ยตรงนี้ P เจอกับจริงแสดงว่า P เป็นจริงนะครับ P เป็นจริง จริงตรงกับถ้าแล้วถ้าแล้วก็แบ่งเป็นซ้ายขวาอีก นะครับถ้าแล้วแบ่งเป็นซ้ายขวาอีกตัวนี้เจอกับ Q แสดงว่า Q เป็น อะไรไม่รู้ติดไว้ก่อนนะ ตัวนี้เจอกับนิเสธนะครับ แล้ว Q ตอนนี้เรารู้คือเนี่ยจริงเอามาใส่ อันนี้คือจริง นะครับ แล้ว P ตอนนี้เรารู้ว่ามันคือจริง อันนี้คือนิเสธ P นิเสธ P ก็ต้องเป็นเท็จแสดงว่าตัวนี้ต้องใส่เป็นเท็จ อันนี้ก็เลยกลายเป็นเท็จ โอเคนะครับได้ตัวนี้มา อ่ะพอเราได้ตัวนี้มาปุ๊บ จะเห็นว่า มันมีขัดแย้งอะไรไหมไม่ขัดแย้งถูกปะ เพราะว่าเชื่อมด้วยธาตุแล้ว เชื่อมด้วยธาตุแล้วมีเท็จกรณีเดียวอ่ะพูดมี เท็จก่อนอ่ะถูกแล้วมีเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จ กรณีอื่นเป็นจริงเสมอเนี่ยกรณีอื่น เป็นจริงเสมอนะเพราะนั้นไม่ขัดแย้ง ไม่ขัดแย้งคือไม่สมเหตุสมผล โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวครั้งนี้ก็จะค้างไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ